สาวไม่ยอมเหรอ อ๋อ มันไม่ยอมแล้ว ปั้มเลย กำเริบเสิบสาร พาไอ้หนุ่มเข้าบ้าน เนื้อหอมจริงนะแม่คุณ ไปพาใครเข้ามา หนูพาใครมาบ้านเนี่ย พาใครมาบ้าน เดี๋ยวโดนเขาด่าแน่เลย เดี๋ยวนะโดนเขาด่าแน่ๆเลย ดำ ใจกล้ามากนะ เธอใจกล้ามากนะ ปะโถ ไม่กลัวไม่เกรงเลย เธอจะพาฉันโดนด่าด้วยเนี่ย พี่น้อง ลูกสาวผู้ข้ามันพาผู้บ่าวเข้าบ้าน มากินข้าว ผู้ข้าถือด่าแท้ๆงานนี่ เบิ่งเด้อสู เจ้าของบ้านเขาด่าผู้ข้าแท้ๆ เธอมาหยังเธอ เธอมาหยัง เป็นบ่พากันจีบข้างนอกพุ่น กินข้าวได้นี่ นี่ อุตส่าห์เอา ซ้ำข้าวแอบไว้ข้างใน มันพาผู้บ่าวเข้าบ้านเฉย คักหลาย นี่ผู้บ่าวมัน เนี่ย ผู้บ่าวเพิ่น หาผู้งามๆหล่อๆกว่านี้ก็บ่ได้ โอ้ ลูกสาวผู้ข้า มันบ่มีให้เลือกติลูก บ่มีให้เลือกติ ฮะ มันบ่มีให้เลือกติ หนูเป็นหยังบ่มักไอ้เหลือง กับไอ้เหลืองตีกันดีคัก กับบักขาวพ่องนี่เนี่ย บ่ตีกันนำกันต้อยๆ คักหลาย ผู้นี้เพิ่นหนีไอ้เขาจีบกัน หนีขึ้นเทิงหลังตู้เลย รำคาญเขาจีบกัน ฮะ หมั่นไส้เหรอลูก จีบกันอยู่ได้ใช่ไหม มันไปยัง มันไปยัง ไปยัง ไปดูดิ ไปดูดิ ยังเหรอ ว้า ไปดูมันดิลูก <laughs> เอาสิ เอาสิ จีบกันเข้าไป เยี่ยวใส่นี่เหรอ คุณดีดซะเลย นี่แกตามดูเขาจีบ จำไว้เหรอจำไว้ใช้เหรอ จำไว้ใช้เหรอ นะ เขาหนี หน้าบ้านท้ายบ้านหลังบ้าน มันก็ตามอยู่นั่นแหละ ไม่ให้เขาพักเลยเหรอ ฮะ ไม่ให้เขาพักเลยเหรอ ให้เขาพักก่อนสิพากันไปหลับไปนอนก่อน นะไม่กลัวอีก ไม่กลัวเหรอ ฮะ ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวเหรอ เยี่ยวนะ นะดูสิคนดูเยอะแยะ มันตามดูเยอะแยะเลย ตามดูเยอะแยะเลย สิ นะ แอบอยู่นี่เอง ว่ายังไงลูก มากับใคร ไอ้หนุ่มมาด้วยเปล่า เสร็จเขาหรือยัง ว่าไง จ๋า ว่าไง ไอ้หนุ่มไปไหนเนี่ย เขาเบื่อแล้วเหรอ หนูยอมเขาหรือยัง ยังเหรอ ยังไม่ใจอ่อนอีกเหรอ เหรอ ยัง จะเล่นตัวไปไหน เดี๋ยวเขาไปจีบคนอื่นนะ ไม่กลัวเขาไปจีบคนอื่นเหรอ เดี๋ยวเขาไปจีบคนอื่นนะ ขึ้นมาสิ ขึ้นมา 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 ไม่ขึ้นเหรอ ขึ้นมา ขึ้นไหม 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 กระโดดไม่เป็นอีก ขึ้นมา เออ โอ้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  อ่ะนอนลงนอนลง นอนลงไม่ต้องหันตูดมาเหม็น ตูดใครเหม็น ตูดเหม็นเปล่า <laughs> เออนอนลงลูกนอนลง นอนตะ สบายใจแล้วก็จะได้ไปเที่ยวต่อ แค่มาอ้อนแหละแม่รู้ อ้อนแล้วก็ออกไป แล้วก็เข้ามาอ้อนใหม่มาเล่าใหม่ไม่รู้มันมีอะไรเล่ามากมายก่ายกอง ทั้งวี่ทั้งวันเล่าอยู่นั่น คุยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เก้าอี้เนี่ยเละหมดแล้วมีแต่ฝีมือพวกหนูทั้งนั้น วันนี้แม่ยังไม่ได้หุงข้าวไม่ได้อุ่นกับข้าวให้พวกหนูเลย
Purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me. Ain't no hide and seek, I hide to be far from anxiety. I need my space, I need my privacy. I need some silence, please, you're all too loud. You don't speak quietly, opinions violently thrown across every surface, it makes me nervous. Is the world honestly burning? That's all I'm learning. Hope that we can make a turn and start reversing all our minds and put the work in. We got some work, man.
ตรงนี้เหรอ ตรงไหนอีก ตรงไหนอีก เอ๊ะไล่ทีม ได้ทีมใช้จังเลยเว้ย ทำไมไม่เกาเอง ทำไมไม่เกาเอง ถูกับพื้นนะ จะไปยากอะไรนอนกลิ้งกับพื้น ก็หายคันแล้ว